อ่ะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมกับมีอีกแล้วนะครับผมนะกับเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารนะครับครบรอบ1ปีนะครับสำหรับเกม Vanguard Zero นะก็จะมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะก็เรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องผมขอเป็นเรื่องอันนี้ก่อนนะ เป็นเรื่องพวกแบบ skin ก่อนนะครับแล้วก็มีพวกแบบ PG ใหม่มานะครับ เผื่อมีคนถามว่า วิงเทควอลนี่คือมัน ไม่มาจริงๆเหรอ อันนี้ก็ต้องรู้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับสำหรับ วิงเทควอลนะครับ นะครับก็มีร้านค้านะครับก็มี skin มาใหม่นะครับอยู่ทั้งหมด3 skin นะก็คือเป็น skin อาซากะนะครับที่ถูก rework กับธรรมดานะแล้วก็มี skin พี่เทสึนะครับที่ถูก rework แล้วนะครับก็ skin 3 skin นี้นะครับก็ใช้ทั้งหมด50เหรียญกาชานะครับในการแลกนะแล้วก็มี skin resale มาใหม่นะครับก็คือเป็น skin ของพี่คริสนะครับ ฮะก็เป็นพี่คริสที่ถูกไซคอเรียครอบงำนะอันนี้ก็ใช้ทั้งหมด200เหรียญนะครับในการแลกนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นร้านค้า PG ใหม่นะก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับ ราคา PG ใหม่นะครับก็จะมีดาอิเล็กคูล่านะครับมีแกนเนเจอร์นะครับมีเพลมูนั่นเองนะครับ เหนื่อยมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับร้านค้าทัวร์นาเมนต์นะครับหรือว่าเป็นร้านค้าคูปองนั่นเองนะครับก็จะมีเมอร์มิวด้านะครับแล้วก็มีนารุคามินะครับก็ใช้ทั้งหมด อันแรกนะครับเมอร์มิวด้าเขาบอกว่าใช้ทั้งหมด100คูปองนะครับส่วนนารุคามินะครับใช้ทั้งหมด50คูปองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นงานร้านค้า sleeve นะครับ ร้านค้า sleeve นะครับก็จะมี ตามนี้แหละนะครับ อ่ะส่วนต่อไปนะครับ เหนื่อยมากเลยนะครับส่วนต่อไปนะครับก็คือจะมีการแก้ไขนะครับการปรับปรุงนะครับการเล่น Friend Fight นะครับหรือว่าการแจ้งเตือน Friend Fight นั่นเองนะครับก็ตั้งแต่วันที่1ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับขณะที่ท่านผู้ชมนะครับกำลังเล่นเกม Vanguard อยู่นะครับก็ คุณจะได้รับนะครับข้อความ คำชวนนะครับจาก Friend Fight นะครับจากเพื่อนนะครับก็คือมันจะเป็นการแสดงข้อความนะครับจากเอมินะครับก็คือถ้าท่านผู้ชมกดข้อความจากเอมิไปเนี่ยก็คือท่านผู้ชมสามารถนะครับเข้าห้องเพื่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้นะครับ นะครับประมาณนี้นะ นะครับสามารถปิด ถามว่าปิดได้ไหมก็ปิดได้นะปิดได้ที่ การแจ้งเตือนนะครับนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปนะครับก็คือเป็นการสร้างทีมนะครับเผื่อมีคนถามนะครับว่าทีมคืออะไรนะครับทีมก็เหมือนกับ clan นะครับ clan ก็เหมือนกับกิลนะครับประมาณนี้นะครับ ระบบฟังก์ชันทีมนะครับก็ตั้งแต่วันที่1ธันวาเป็นต้นไปนะครับระบบทีมนะครับ จะถูกเพิ่มเข้ามาในเกมครับเราสามารถสร้างทีมได้นะครับแล้วก็เพลิดเพลินกับ community นะครับในเกมนะครับสามารถชวนเพื่อนนะครับสร้างทีมได้นั่นเองนะครับแล้วก็ระบบภายในทีมนั้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสามารถชวน friend fight กับสมาชิกในทีมได้ด้วยนะครับเงื่อนไขการเข้าร่วมทีมนะครับก็สามารถตั้งค่าได้นะครับแล้วก็เชิญเพื่อนมาหาทีมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปข้างๆไว้ให้นะฮะโอเคนะ นะครับประมาณนี้นะ <laughs> รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ <laughs> ไม่เป็นกิจกรรมนะครับฉลองครบรอบ1ปีนะครับสำหรับทางเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับ การทำนั่นแหละนะครับเป็น กิจกรรมนะครับครบรอบ1ปีนะครับของเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับก็จะมีแคมเปญนะครับมากมายนะครับมาให้สนุกด้วยนะครับเราไปดูที่แคมเปญ พี่ครับ <laughs> นะครับเราไปดูที่แคมเปญแรกนะครับก็คือเป็นแคมเปญนะครับฉลองครบรอบการดาวน์โหลดนะครับก็คือเป็นการล็อกอินโบนัสนะครับถ้า ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาในวันที่1ธันวานะครับก็คือล็อกอินนะครับตั้งแต่วันที่1ธันวานะครับจนถึงวันที่4ธันวาเนี่ยคือท่านผู้ชมจะได้รับนะครับซองการ์ดนะครับเป็นซองการ์ดนะครับตรงหน้า IG เนี่ยนะครับคือมันจะเป็นตู้ใหม่นะครับก็คือเป็นตู้ครบรอบ1ปีนะครับซึ่ง ซองการ์ดอันเนี้ยนะครับมันจะสุ่ม clan อะไรบ้างนะครับก็ clan แรกนะครับก็จะเป็น clan Royal นะครับมี Oracle Think Tank นะครับก็คือ มีตั้งแต่ clan แรกนะครับจนถึง clan Link Joker นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับซองการ์ดอันนี้นะ ก็ถามว่าสามารถรับได้ยังไงนะครับก็คือ วิธีการรับก็คือเป็นการล็อกอินนะครับก็คือล็อกอินนะครับภายในเวลานะครับหรือว่าภายในวันนั่นเองนะครับก็คือล็อกอินตั้งแต่วันที่1นะครับจนถึงวันที่4นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมการล็อกอินนะครับนะฮะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น ครบรอบ1ปีนะครับเมดนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลากิจกรรมนะครับ ตั้งแต่วันที่1นะครับ ก็คือเป็นการเอาเหรียญนะครับไปแลกนะครับ ก็คือ ในตู้กาชานะครับตั้งแต่ตู้ Q4 นะครับ จนถึงตู้ใหม่นะครับที่จะเพิ่มเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือเขาจะทำการแจกเหรียญนะครับ ครบรอบ1ปีนะ ถ้าท่านผู้ชมสุ่มซองการ์ด1การ์ดนะครับ1ซองสินะครับฮะ1ซองนะครับท่านผู้ชมจะได้รับ1เหรียญนะครับ ก็คือเป็นเหรียญครบรอบ1ปีนะ ก็จะมีตู้ตั้งแต่ตู้ Q4 นะครับ จนถึงตู้ใหม่นะครับ ก็คือตู้ที่อาจจะอัปเดตเข้ามาวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการแลกการ์ดกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ว่ามีการแลกการ์ดอะไรกันบ้างนะ ครับอ่ะแลกการ์ดนะครับเหรียญนะครับ ในการแลกการ์ดนะ อ่ะเดี๋ยวเลยนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อัตราอันนี้ก็เป็นการ์ดเกรด4นะท่านผู้ชมนะครับอ่ะอัตราการแลกการ์ดนะครับ Triple R นะครับท่านผู้ชมต้องใช้ทั้งหมด 50 เหรียญนะครับ R Double R R Double R นะครับใช้ทั้งหมด 15 เหรียญนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนเหรียญอันนี้นะครับจะหมดอายุนะครับ ภายในวันที่ 31 เดือนมกราคมนะครับ ก็คือปีหน้านั่นเองนะครับ โอเคนะ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับโอ้เหนื่อยมากเลยท่านผู้ชมนะครับ ก็คือ หลังจากเปิดเซิร์ฟไปแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่1ธันวานะครับ จนถึงวันที่ 31ธันวาเนี่ยนะครับในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้รับซองการ์ดอีก 5 การ์ดนะครับ สำหรับการครบรอบ1ปีนะโอ้เหนื่อยมากเลยนะครับ แล้วก็ได้รับซองการ์ดอีก 10 ซองการ์ดนะครับรวมทั้งหมด 15 ซองการ์ด <laughs> คือ แจกเยอะเนาะนะครับ แจกเยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือเป็นการล็อกอินนะครับ เป็นการล็อกอินกิจกรรมการล็อกอินโบนัสนะครับ เป็นการล็อกอินครบรอบ1ปีเหนื่อยมากเลยท่านผู้ชมนะครับการล็อกอินนะครับ จะแจกอะไรกันบ้างนะ ก็จะแจกเป็น sleeve นะครับ เป็น sleeve นะ แล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็นการ์ดนะคะสุก exclusive นะครับ เป็นการ์ดที่ สำหรับ การครบรอบ1ปีนั่นแหละนะครับ รวนไปนิดนึงนะ อันนี้ก็คือเป็นการ์ดนะครับที่แจกนะครับฉลองครบรอบ1ปีนะครับถามว่าเซิร์ฟ EN มีไหมน่าจะมีนะ น่าจะมีแหละนะครับนะฮะก็เป็นการ์ดOverlord นะครับ แล้วก็ Buster Blade นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับ เป็นป้ายในการแจกนะ อันนี้ก็เป็นรูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มีการแจกซองการ์ดนะครับ ครบรอบ1ปีอีก10ซองการ์ด ตบมือ <laughs> แจกโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม <laughs> เหนื่อย <laughs> นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็เป็นและโอ้โห อ่ะนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมนะครับ สำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ผู้เล่นที่กลับมานะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับที่สร้าง ID นะครับ ตั้งแต่วันที่1ธันวาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่กลับมานะครับ บัญชีที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ31 กรกฎาคมนะครับ หลังจาก4ทุ่มนะครับ ก็คือ 2 เดือนที่แล้วนะครับ โอเคนะครับอ่ะรางวัลล็อกอินนะครับสำหรับ บัญชีนะครับ ทั้งหมด2บัญชีนะท่านผู้ชมก็จะได้รับนะครับ กาชา ได้รับซองกาชานะครับ ทั้งหมด 4 แบบนะครับ ก็แบบละ 20 ซองนะครับ ก็รวมทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ล็อกอินทั้งหมด 8 วันนะครับ ก็จะได้รับทั้งหมด 80 ซอง โอ้โหโคตรเยอะเลยอ่ะ คือแบบ โอ้โห อยากจะไปสร้าง ID ใหม่เหลือเกินนะครับ อันนี้ก็เป็นซองการ์ดนะครับ ทั้งหมดนะ ก็จะมี โอ้โหแจกเยอะมากเลยอ่ะ คือแบบ ไปสร้าง ID ใหม่เล่นทันใช่ไหม <laughs> นะครับ ก็ระยะเวลากิจกรรมนะครับ ในการล็อกอินไม่บอกด้วยท่านผู้ชม ไม่บอกด้วยครับ โอ้โห คือแบบ โอเค โอเค โอเคครับ โอเคนะครับ ก็ใครที่อยากจะมาเล่นนะครับ เกม Vanguard Zero นะครับเซิร์ฟเวอร์ JP ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับ ไปโหลดแอปคูแอปมาก่อนนะครับ แล้วก็ search คำว่า Vanguard Zero นะครับ JP นะครับ ก็โหลดมาเล่นกันได้แล้วนะครับ เหนื่อยมากเลยท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าพูดติดๆขัดๆไปนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า patch มันเยอะมากนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กด Subscribe นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม เหนื่อยมากเลยวันนี้